วันนี้คุณครูจะพานักเรียน แปลงร่างเป็นนักสำรวจตัวน้อย เวลาที่นักบินอวกาศเขาไปสำรวจอวกาศ เขาใช้อะไรไปสำรวจอวกาศคะ เขาใช้จรวดเขาใช้ยานอวกาศเพื่อเดินทางจากโลกไปยัง แต่วันนี้คุณครูไม่มีอวกาศให้นักเรียนสำรวจ แต่เราลองดูซิรอบล้อมตัวเรา ภายในโรงเรียนของเรา มีอะไรที่เรารู้จักและอะไรที่เราไม่รู้จักอีกหลายอย่างเลยอยากไปสำรวจโรงเรียนกับครูบ้างยกมือขึ้น โอเค กลุ่มที่3 NA อ้าว6คน กลุ่มต่อมากลุ่มที่4ลูก เอาแล้ว
ขอดูหน่อย
เจออะไรบ้างลูก
แบ่งหน่อยได้ไหมคุณครู เพราะผมอยากได้อันหนึ่ง
เสร็จแล้วจดบันทึกในตารางนะคะ
ครับตรงนั้นมี2อันครับ
ค่ะ กลุ่มนี้นิดเดียวไม่เป็นไร แบ่งกันใช้นะคะ
เขาไม่แบ่งค่ะ
เอาแบ่งเพื่อนด้วย ดูตามต้นไม้ ดอกไม้ ตามยอดเกสรดอกไม้อาจจะมีแมลงก็ได้นะคะ
ต่อไปอะไรดี
ไหนเว้นขยาย เอาลองเอามาส่องในบัวซิต้นบัว เจออะไรบ้างลูก
เจอก้อนหิน
<laughs> ดูแถวโคนต้นไม้อาจจะมีแมลงอยู่ก็ได้นะ ทุกคนได้ออกไปสำรวจกันแล้วนะคะ ให้นักเรียนทุกคนนำแว่นขยายมาคืนวางไว้บนโต๊ะเลยค่ะ คนปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง เมื่อสักครู่นักเรียนออกไปสำรวจกันมาแล้ว เราแบ่งพื้นที่สำรวจเป็น4กลุ่ม ทีนี้มาดูนะคะว่าแต่ละที่นักเรียนเจออะไรบ้าง อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิต หรือสิ่งไม่มีชีวิตก็ได้ หัวหน้ากลุ่มที่หนึ่งใครคะ หนูเจออะไรบ้าง ก้อนหิน หนูก็เขียนว่าหนูเจอก้อนหิน หนูเจออะไรอีกคะ หน้าห้องสมุดเจออะไรอีก ต้นไม้ชื่อว่าต้นอะไร ต้นเข็ม เจอต้นอะไรอีกนอกจากต้นเข็ม เจออะไร กลุ่มที่สองกลุ่มไหนยกมือขึ้นลูก สอง หน้าห้องละหมาดเจออะไรบ้าง เห็นไหมคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในโรงเรียนวัดศรีวิเทพด้วยกัน แต่ว่าสี่บริเวณเจอเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกัน ทำไมตรงนี้ถึงเจอหอยทาก ทำไมตรงนี้เจอต้นบัว แต่อีกจุดหนึ่งไม่เจอ แสดงว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่ บางที่มีน้ำ บางที่มีถังขยะ ก็เลยเจอแมลงวันใช่ไหม แสดงว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละอย่าง มักจะอาศัยอยู่ในที่ที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นรอบตัวนักเรียนมีทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ใช่ไหมคะ กลับไปลองดูนะ ลองสำรวจดู นะคะ สิ่งไม่มีชีวิตวรดาคิดว่าสิ่งมีชีวิตกับไม่ชีวิตมีความแตกต่างกันไหม ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตมันทำอะไรได้ มันกินอาหารไหม มันหายใจ มันกินอาหาร แล้วก็มันทำอะไร ถ้ามีชีวิตจะเดินได้ โอเค ขอบคุณ ตบมือให้เพื่อนหน่อยลูก สนุกไหมคะวันนี้ เหนื่อยหน่อยนะ ขึ้นขึ้นลงลง แต่นักเรียนได้ลงพื้นที่ด้วยตัวเองเนาะ